มาแล้ว ออกจากจุดสตาร์ทต่างคนต่างยกปิดคันเร่งเต็มที่แล้วไว้ดูว่าใครจะไม่ดีกว่าใครตอนนี้ระยะทางนี่แข่งขันกันสองรอบรอบนี้เพิ่งออกจากจุดสตาร์ทรอบแรกก็ดูในลู่น้ำเงินลู่น้ำเงินนั้นน่าจะเป็นรถหมายเลข4ของคนเมืองตากเจ้าหมากระโปรงฝากระโปรงสีเหลืองนั่นนำหนีมาก่อนนำหนีมาก่อนเดี๋ยวจะเหมือนคันแรกคู่แรกหรือเปล่าไม่รู้ดูว่าคนเมืองตากหนีแล้วจะหนีได้ตลอดหรือไม่
โอ้ยโอ้ย มันต้องแข็งมากเลยนะ นำแล้วไป ไอ้สีเหลืองนำแล้ว ไอ้คนนู้น เสียบยิกเลยคนนู้นนะ โอ้แรงอ่ะ โอ้
เอาละเว้ยคนเมืองตากเมื่อสักครู่เจอปั๊มน้ำมันมาน้ำซัดไปหนึ่งคู่เจอคนเมืองตากไอ้นี่มันโยนนินจานี่หว่าเฮ้ยไม่รู้ว่าใครเป็นใครเอามาดันท้าย
ดันแล้วไปดันแล้ว
ลงดันลงดันลงทีลงทีเอาละไอ้ตัวแรกคนเมืองตากลอยหน้าลอยตาเหมือนลิเกเลยเว้ย
โอ้ยโอ้ย
เอาแล้วว่าคนเมืองตากก็ฝากระโปรงฝากระโปรงรู้ว่าบางคนครอบล้อสีเหลืองพี่น้องจำง่ายๆตอนนี้ไอ้เด็กสกอยคนซ้อนเนี่ยขออนุญาตเรียกว่าสกอยกับคนขับคนขับกับสกอยสกอยซ้อนท้ายเนี่ยอนุญาตให้ลงมาเข็นลงมาดันได้แต่ต่างคนต่างเข็นต่างคนต่างดันไม่รู้ว่า
ติดแล้วติด ตะกอยตะกอย
กำลังคนดันจะหมดก่อนหรือไม่หรือว่าเครื่องยิงเลยเดี๋ยวจะดันแต่ท่อล้อไปหมุนก็ไม่รู้แต่ว่าต่อต้องตามสายตาทีมงานจากโกสักทีปั๊มน้ำมันคุณมานั้นแม่ถูกนำห่างไปประมาณเกือบจะ10 เท่าตัวแบบนี้อาการน่าเป็นห่วงครับพี่น้อง
เอาแล้วน่าเป็นห่วงอ้าวหายหาเอ้ยให้ว่าคำเสียงเขาไม่ดังทะลึ่งไปปิดไมค์ตัวเอง <laughs> อ้าวก็ไม่ต้องพูดบรรยายอะไรอรรถรสอะไรกันมากครับเพราะว่าทิ้งกันกันเนี่ยทิ้งห่างกันประมาณสักประมาณ30
อะไรลูก ครับครับ
เมตรเห็นจะได้ แต่ถ้าเครื่องน็อกกลางอากาศมีเฮนะเว้ย
ตามมาแล้วตามมาแล้ว
เอาละเว้ยแต่ว่าคน เมืองตากก็ไม่ได้ธรรมดาครับก็ถือว่าเป็นผู้ท้าชิงในงานนี้แม่มาเจอเจ้าที่เจ้าท่าทีมงานก็บอกว่าปั๊มแม่น้ำมันมาดบแม่จะหักชาติตอนนี้คนเมืองตากลอยหน้าลอยตาเฮตลามพลมานะ นี่เกลอยหน้าลอยตาหนีสบายกันไปแล้ว
ลงน้ำก็หนีครับคนเมืองตากตากจังหวัดตากก็ถือว่ามีเกียรติภูมิพลน้ำแค่นี้จะกลัวอะไรวะน้ำแค่นี้ไม่กลัวคนเมืองตากหนีพี่น้องชาวคนเมืองสักทีที่จากเขตตำบลโนนสักทีปั๊มน้ำมันคุณมาดบเอาไอเด็กสะพ้ายดันเข้าดันเข้าเพื่อจะหวังแซงข้างหน้าก่อนจะสลัดลูกจะแซงคืนกลับมาได้หรือไม่จะแซงคืนกลับมาได้หรือไม่ได้
ขาตะกอยดิไปดูขาตะกอยดิ
เฮ้ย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 มึงตายนะเฮ้ย อย่าทะลึ่งนะเฮ้ย เฮ้ย บีบหัวใจนะเฮ้ย เฮ้ยคนเมืองตากเอาเลยเว้ยตอนนี้คนเมืองตากตกอกตกใจแง่มามองคู่ต่อสู้ต่อกรไม่ลดหลาวาศอกเองไปเองมาข้าหมดเองหยุดข้าแย่ถ้าเองแย่ข้าตามจะทำและไม่ทำ
อ้าว สูสีขึ้นนะเนี่ย
เอาแล้วไว้ลูกน้องของพระเจ้าวอพระเจ้าวอลูกเขาก็มันจะตากไม่รู้หนีพ้นไม่พ้นมาจากวังเจ้าเนี่ยมาจากวังเจ้าไม่ไกลไม่ไกลตอนนี้จะหนีคนโดนสักทีจะหนีคนโดนสักทีครับพอพ้นไม่พ้นพ้นไม่พ้นอาการน่าเป็นห่ว
เออ เร็วเร็วเร็ว
เอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ยแต่ไฟตันน้ำมันทำมันหลุดหลุดกระจายว่าเทียนหักสลักพังเอากระจังหน้าหลุดจะมันไม่เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้โกกันทีไล่ขยี้มาแล้วเอาละเว้ยจะตามมานี่กินตามมาเพื่อจะไม่เจอกันระหว่างคนเมืองตากกับมาเอาละเว้ยงานนี้ว่าไงคนเมืองตากทำท่าหนีแต่ว่าทีมงานมานับปั๊มน้ำมันมหาชาติมหาชาติไล่บทไล่เบียดไล่เบียดไล่ตีไล่ขยี้ขยี้
เอาละเว้ยระหว่างทีมงานมานพกับคนเมืองตากจะเข้าเส้นชัยแล้วคนเมืองตากมานพเมืองตากมาแล้ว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 เมืองตาก
เส้นชัย โอ้ยโอ้ยโอ้ยไฟ
ไฟไหม้สำเพ็งเขาแล้ว
เฮ้ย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 อย่าเดินหนีอย่าเดินหนี มึงมา